นี่ไม่ใช่งูมีขนนะครับ แต่มันคืองูหัวกะโหลก เนื่องจากงูชนิดนี้เป็นงูน้ำจึงมีความเคลื่อนไหวช้าทำให้มีพืชน้ำบางชนิดมาเกาะ หุ่นนักบินอวกาศโผผิน บินล่องบินลอยได้อย่างอิสระ มีเซ็นเซอร์ข้างใต้ ควบคุมได้ด้วยฝ่ามือ ขวดกระเบื้องหรือขวดแก้วที่ไม่ใช้แล้ว สามารถนำเครื่องเจียมาตัดทำเป็นแก้วได้ แม่ไอ้เครื่องเจียนี่มันสารพัดประโยชน์เหมือนสว่านไฟฟ้าเลย ใช้งานได้หลากหลาย เจ้าสิ่งที่ดูคล้ายกับใยขัดตัวนี้ น่าจะเป็นเห็ดหูหนูขาวนะครับ เขาเฉือนเอา เรียกว่าอะไรอะโคนมันปะเออนั่นแหละ เฉือนออกไป น่าจะเป็นเนื้อสัตว์ตากแห้งหรือเปล่าครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไร ถ้าไม่ใช่ตากแห้งก็อบแห้งแหละ เอาหมูไปจุ่มอะไรอะยังกับน้ำตาลเคี่ยว อ๋อ เป็นการแว็กเอาขนหมูออกนี่เอง โอ้ my gosh น้ำแข็งเกาะเป็นรูปผักเลย นี่มันคือสุดยอดงานประติมากรรมน้ำแข็งที่สร้างสรรค์โดยธรรมชาติชัดๆ ไม่อยากให้ละลายเลย เหนี่ยวนำความร้อนไปที่ปากท่อทองแดง จากนั้นก็ทำการบีบปากท่อเข้ามา จนมันปิดสนิทป๊าดจากท่อทองแดงปลายเปิด กลายเป็นปลายปิดแถมโค้งมน ไปดูการติดตั้งสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้แบบเก๋ๆกันครับ โดยนำสายยางของสปริงเกอร์ขนาดมินิมาต่อเข้าไปที่ท่อส่งน้ำแบบนี้ อารมณ์เหมือนเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาต่อกับปลั๊กพ่วง กำไลติดแขนเอาออกไม่ได้ ใช้วิธีนี้สิ ว่าแต่นั่นเอาถุงเท้าไปสวมมือใช่ไหมน่ะ ทั้งคลึงทั้งดึง ไม่รู้ว่ามือหรือกำไลจะหลุดก่อนกัน นี่กล่องใส่แว่นตาเหรอ นึกว่ารีโมทรถยนต์ แล้วแว่นไม่มีขาแว่นแบบนี้จะใส่ยังไง อ๋อหนีบกับดั้ง แต่มองลำบากชิบเพราะมันต้องมองต่ำมาก นี่มันคือลูกอะไรใครทราบบ้างครับ เล่นง่ายไหม ถ้าเป็นช่องอื่นเขาจะใช้อินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูล แต่ช่องนี้ใช้คนดูหาข้อมูล แบบนี้ก็ได้เลย ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตแผ่นมาร์กหน้ากันครับ ผมคิดเองหรือเปล่าว่าแผ่นมาร์กหน้า มันคล้ายกับแผ่นสติกเกอร์เลย ไปดูความโหดของเครื่องบดบี้ขยี้ถังเครื่องนี้กันครับ ว่ามันจะบี้จนถังแบนแค่ไหน บ้าไปแล้ว นึกว่ามีแต่ฝาถัง แม่เจ้า แค่เช็ดออกเบาๆ มันก็ดูเงาขึ้นทันตา ว่าแต่สิ่งนี้มันมีไว้ใช้ทำอะไร ไอแผ่นที่เขากำลังใช้กรรไกรตัดแงบๆๆอยู่นี้ มันคือแผ่นโฟมยางนะครับ หรือเปล่า อะไร เป็นการรีดตะเข็บด้านในของกางเกงยีนเหรอ รีดทำไมวะ แถมรีดไม่สุดด้วย ออโตเค นี่มันคือไอศครีมวานิลาที่ด้านบนเป็นช็อกโกแลตเหรอครับ น่ากินชิบโหง นวัตกรรมสกูตเตอร์แบบขย่ม ไม่มีที่ปั่น ไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้น้ำมัน ใช้การขย่มเอาอย่างเดียว แต่ดูทรงแล้วน่าจะขี่เหนื่อยกว่าแบบใช้ขาไถเอานะ ผักที่เกาะอยู่ตรงเสาไม้ โดนตีซะแหลกเละกระจายเลย มันเป็นวัชพืชหรือยังไง เหตุใดจึงต้องกำจัดทิ้ง ใครที่อยากเลี้ยงปลาแต่เบื่อที่ต้องมาคอยให้อาหารคอยเปลี่ยนน้ำ แนะนำได้เลยปลาหัวแม่เหล็ก ถ้าอยากเห็นมันว่ายน้ำก็เอาแม่เหล็กไปดูดเอา หรือจะใช้เบ็ดตกเล่นก็ได้ น่ารักอ้ารถเข็นน้องเป็ดพ่นฟองสบู่ ไม่ใช้ถ่านใช้แค่การเข็นเด็กๆเลยอย่างชอบ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนผลิตสิ่งนี้ขึ้นมา มันคืออุปกรณ์ช่วยยัดผ้าปูที่นอน อันนี้ดีจริง ไม่ต้องยกที่นอนให้ปวดแขนเพื่อยัดเลย นั่งบนอิฐมันลำบากใช้นี่ดีกว่า เก้าอี้พับได้ ว่าแต่เจ๊นี่มีน้ำใจเนอะพกเก้าอี้ใส่ถุงไม่ให้คนอื่นยืมนั่งด้วย เห็นอย่างนี้แต่แข็งแรงใช่ย่อยนะนี่ ชะค้อนอันบักเอฟเลย เอามาทุบทีวีนี่เองฮ่าเดี๋ยวนั่นทีวีเหรอ ผมนึกว่าเป็นป้ายอะไรซะอีก ว่าแต่นั่นค้อนจริงเหรอเจ๊ทำไมถือเหมือนเบาเลย ไปชมกระบวนการการบรรจุเครื่องดื่มลงกระป๋องกันครับ บรรจุปุ๊บปิดฝาปั๊บ แต่ไม่ได้ปิดแน่นนะ แค่ใส่ไว้เฉยๆ ต้องไปผ่านการยึดฝาอีกที มั้ง แม่กุญแจรุ่นนี้ดูแข็งแรงชะมัด มันมีตัวล็อกปิดรูไขกุญแจด้วย จะสีเขียวไปไหน เหมือนมันถูกออกแบบมาเพื่อกันการตัดเลยนะครับ ว่าไหม ให้ตายเถอะ พอลงสีที่ตัวอักษรยามาฮ่าแบบนี้แล้ว ทำให้มอไซค์มันดูใหม่ขึ้นทันตาเลย แค่ดูเขาขูดสี ทำไมมันเพลินอีหลี ว่าแต่ว่ากว่าจะขูดหมดทั้งคัน ต้องใช้เวลากี่ชั่วโมง หรือกี่วันครับเนี่ย ใช่เลย มันเป็นไปตามที่คำพังเพยว่าไว้จริงๆ ว่าทำดีได้ดี ทำพลั่วได้พลั่ว ดูสิ ได้พลั่วจริงๆ ไม่มีจอบเลยสักอัน มุกอะไรอะ จามซะขนาดนี้ เป็นหวัดหรือเปล่าครับ จะบ้าหรืออะไรไม่ใช่จามฮัดชิ่ว อันนี้ใช้ขวานจาม ไปชมงานแกะสลักไม้ที่ใครได้เห็นเป็นต้องมองกันครับ คุณผู้ชมคงคิดว่าถ้าเห็นก็ต้องมองอยู่แล้วป่าวะ ผมอยากจะบอกว่าก็ใช่ไง ผมพูดผิดตรงไหนอะหรือ ไปดูการทำบิงซูโดยใช้ช่องฟรีซตู้เย็นกันครับ ถุยจะบ้าเหรอ กินไม่ได้นะ ท้องเสียนะ ไม่ได้ละลายน้ำแข็งตู้เย็นมากี่ปีกี่ชาติแล้วครับเนี่ย น้ำแข็งเกาะซะช่องฟรีซแทบจะตัน จะมาขายชุดลิ่มตอกนี่เองป๊าดใช้ตอกเพื่อตัดเหล็กได้เลยเหรอ คือโหดแท้เหลาเหลาเหลาแหลมเปี้ยว แกร่งยิ่งนัก พอเห็นพวกเศษไม้ขี้เลื่อยไม้ที่ถูกขูดแซะออกมาแล้ว มันทำให้ผมนึกถึงปลาหมึกบดเลยครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นการเจาะโลหะซะอีกนะเนี่ย ที่แท้เป็นพลาสติกครับ ไม่ใช่โลหะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงได้เจาะได้คว้านเป็นหลุมเบลเลอร์ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ นี่กะบิดให้แห้งแบบไม่ต้องตากเลยปะเนี่ย พี่แกทิ้งตัวบิดทีผ้าแทบขาด เหมือนพี่เขาสนุกอะเอาจริง เป็นการหยอดซิลิโคนเข้าไปที่ตัวน็อตนะครับ เพื่อกันการรั่วซึมรอบๆตัวน็อต ผมอธิบายซะดิบดี ถ้าไม่ใช่นี่หน้าแหกเลยนะ แค่ดูเขาขุดดินจนม้วนต้วนราวกับเสื่อ มันก็ทำให้รู้สึกฟินได้อย่างเหลือเชื่อ เนอะ เดี๋ยวนะ เขาเทอะไรใส่กระบะครับเนี่ย จะว่าเป็นปูนก็ไม่น่าใช่นะ สียังกับน้ำโคลน นี่คือเก้าอี้ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าต้องการให้มันโยกได้หรือโยกไม่ได้ เพียงแค่ประกอบฐานข้างใต้ ให้เป็นคว่ำหรือหงายแค่นั้นเอง Easy แม่เจ้ากระทะร้อนขนาดนี้ใส่ไข่ลงไปไม่ไหม้เลยเหรอ เฮ้ย ผิดคาดแฮะไม่ไหม้ หรือว่าเป็นเพราะไม่ได้ใส่น้ำมัน แล้วกระทะคือลื่นดีจัง ไข่ลื่นปลื้ดเราก็ไม่มีแรงเสียดทานน่ะ คลิปก่อนหน้านี้เขาใช้การขูดสีรถยนต์ใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้เขาใช้ที่เป่าลม เป่าสีรถให้หลุดลอกล่อน ปลิวว่อน วิธีนี้เข้าท่าแฮะ ไม่ต้องสัมผัสที่ตัวรถเลย มันคือเครื่องถัก knitting อัตโนมัตินะครับ หรือจะเป็นแบบอัตโนมือก็มี บ้าน่ะ นี่มันของจริงหรือ CG เนี่ย ชักไม่แน่ใจ น่าจะเป็น CG แหละเนอะ แต่เขาทำแสงสีแสงเงาได้เหมือนจะจัด หรือว่าจะจริง น่าจะเป็นการเอากล่องอะคริลิกนะครับ มาใสเพื่อให้อะคริลิกมันใสขึ้น ไม่งงใช่ไหม ระหว่างใสไม้มาลัยกับใสไม้ม้วน ไอการควงลูกตุ้มมันก็ดูเจ๋งดีนะ แต่มันไม่เท่เท่าควงปากกาอะ อุบะ ดัดเหล็กเป็นตัวยู อู้อย่างไว ผมยังงงอยู่เลยครับว่า ท่อโลหะมันบานออกและโค้งงอ เหมือนเส้นมักกะโรนีอย่างนี้ได้ยังไง แต่วิธีการทำให้ท่อโลหะมันร้อนผมเข้าใจ เอาเหล็กมาประกอบกันแบบนี้ จะทำเป็นรั้วหรือเปล่านะ เฮ้ย ในกระทะทอดมีลูกนิมิตด้วยเหรอ ถุยไม่ใช่ พอทอดแป้งเป็นรูปวงแหวนแบบนี้แล้ว มันดูคล้ายหัวหอมชุบแป้งทอด เขาเรียกว่าอะไรนะ onion หรือ onion ช่างแม่มเถอะ เป็นการเอาแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมเล็กๆ มาติดกาวแล้วใส่เข้าไปที่มุมกล่องไม้นะครับ และเขาจะทำให้มันซับซ้อนทำไมวะ หรือทำเพื่อความสวยงามก็เป็นได้ มันเป็นมะเขือเทศยางนะครับ เอาไว้บีบเล่นคลายเครียด ดีกว่าไปบีบมะเขือเทศจริง เพราะมันจะเละแถมบีบได้ครั้งเดียวด้วย ใครจะมาบีบมะเขือเทศเล่นฟะ เป็นการตัดด้วยลวดร้อนไฟฟ้านะครับ แอบเสียวลวดมันโดนนิ้วเหมือนกันแฮะ เนอะ เอาข้าวเหมือนข้าวหมกไก่มาบดรวมกับสาหร่ายเหรอ สิ่งที่ออกมา มันทำให้ผมนึกถึงขนมสแน็คแจ็คเลย ฮะ กระบวนท่ากระต่ายขาเดียวเกี่ยวทาลาพะชึบเฮ้ยฮู้ใจหายแวบเลย เอ้ยไม่ใช่ กลับมาอยู่ท่าเดิมเป๊ะเลย ไปดูการปั้นจานกันครับ อย่างนี้ก็ยืมมาตอกเสาเข็มได้นะสิ นั่นมันปั้นจัน ที่ชาร์จมือถือคืออย่างเท่ พอวางแล้วกางปีกออก ยังกับปีกไก่ ดูเปรียบเทียบซะความเท่หายหมด ค้อนดีด สงสัยกินM100มา ไม่ใช่ดีดอย่างงั้น มันอยู่ได้จะได นี่มันการทำเล็บแนวไดนี่ แนว gladiator เหรอ ใช้เป็นอาวุธได้เลยนะ ไม่พอใจใครก็เอาลูกตุ้มฟาดหน้าแม่ม เป็นการใช้อุปกรณ์คล้ายขวาน โกนเอาเส้นใยส่วนเกินจากการปักพรมออกนะครับ ไม่รู้ว่าผมอธิบายถูกหรือเปล่านะ แต่ผมเข้าใจอ่ะ โอ้ my god จังหวะเมื่อกี้โคตรน่ากลัว โคตรอันตรายเลย โลหะช่างร้อนแรง เจิดจ้าราวกับแสงตะวันก็มิปาน ทำได้ไง ยกขามาทำเป็นปืนช็อตกัน ไม่ใช่แค่นั้นนะ มาอีกหลายท่าเลย แล้วดูแต่ละท่าสิ เฮ้ย ขึ้นได้ไง โอ้โห เกินไป ทั้งเล่นสกีหิมะ ทั้งโยนพินโบลิ่งสลับ แถมตีลังกาอีก เหนือมนุษย์ไปแล้ว ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ ไม่ใช่การพ่นสีทับแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือการพ่นทรายเพื่อขัดสีออก นี่น่าจะเป็นวิธีการขัดสีที่เร็วที่สุดแล้วล่ะผมว่า แม่เจ้า เป็นการพันลวดพร้อมกับเชื่อมทำเป็นตะแกรงเหรอ หรือทำเป็นโครงอะไรสักอย่างหรือเปล่า เครื่องจักรดูไฮมาก เป็นการจัดตู้ rack จัดสายแลนให้เป็นระเบียบนะครับ ไม่ให้มันดูยุ่งเหยิง โดยการใช้ rack จัดสายนะครับ เวลาใช้งานเวลา manage ก็จะง่ายขึ้นด้วย จับตาดูให้ดี หุ้ยหุ้ยเป็นไง
เอามานี่แค่นี้เองกูก็ทำได้ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ ลูกเล่นมันเป็นอย่างนี้ พอปล่อยผ้าปั๊บมันก็หลุดจากเสาทันที
มาเป็นท่อเนี่ยกระหลอดชานมไข่มุกใช่ไหมอะไรทำหว่า จะว่าไม้ไผ่ก็ไม่น่าใช่ ทำเป็นพู่กันนี่เอง แสดงว่ามียศร้อยตำรวจเอกนั่นมันผู้กอง น่าจะเป็นการเจาะรูระบายอากาศบนแผ่นหนัง เพื่อเอาไปทำเป็นเบาะหนังนะครับ ไปดูการลงน้ำยาเคลือบเก้าอี้ไม้กันครับ เขาจุ่มแป๊บเดียวเองอะยังไม่ทันสุกเลย ถุยไม่ใช่หมูจุ่ม ป๊าดกระทะทอดยาวๆ เรียกว่ากระบะทอดดีกว่า ทำไมเขาถึงต้องเอาแกลลอนน้ำมันเครื่องมาบดทำลายด้วยเครื่องบดแบบนี้ด้วย จะว่าเป็นคอนเทนต์ก็คงไม่ใช่นะ น่าจะทำเป็นปกติจะเอาเศษพลาสติกไปหลอมรวมกันเพื่อรีไซเคิลเหรอ พัดลมพกพาแบบขาปลาหมึก ความเจ๋งของพัดลมตัวนี้ก็คือ สามารถเอาขาของมันมาตั้ง หรือถ้าไม่มีที่ตั้ง ก็เอาขาไปพันยึดกับราวอะไรก็ได้ เขาเอาอะไรมาทุบครับหน้า มันดูลุ่ยๆ ดูเย็นๆ เย็นซะยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้วซะอีก เอางี้นะ อันดับแรกก่อนเลยนะ มันใช่ผ้าหรือเปล่าเนี่ย ที่เขากำลังเก็บอยู่นี้ น่าจะเป็นเห็ดหูหนูดำนะครับ ต้องเด็ดเอาทีละนิดทีละนิดแบบนี้เหรอ ใช้มือรูดเอาเลยไม่ได้ใช่ไหม กว่าจะเก็บหมดคงเมื่อยมือแย่ เนื้อที่เขากำลังตัดอยู่นั้น มันคือเนื้ออะไรและเป็นเนื้อส่วนไหนครับ ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นขาวัวหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เป็นเนื้อแช่แข็งแน่นอน ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทำสีหม้อนะครับ แต่ถ้าเป็นสีหมอกจะเป็นชื่อของม้าขุนแผน จุ่มสีทีเดียวเป็น10หม้อเลย ไวทันใจจริงๆ นี่ถ้าไม่ได้เห็นตอนห่อนะครับ ผมคงคิดว่ามันเป็นกล่องอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่มันไม่ใช่กล่องไง แล้วมันคืออะไรอ่ะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย หรือว่าจะเป็นประทัด ไปดูการเอาเปลือกต้นไม้ออกกันครับ ว่าแต่ทำไมเนื้อไม้ด้านใน ผิวไม้ถึงได้ดูเรียบเนียนจัง ราวกับว่ามันโดนขัดมาแล้วยังไงอย่างนั้น เนอะ ที่เขาไม่ใช้มีดตัดก็เพราะว่าเนื้อขนมจะเหนียวหนืดติดมีดได้ มาเป็นหลอดแบบนี้น่าจะเป็นโรงงานผลิตโฟมล้างหน้า หรือไม่ก็โลชั่นนะครับ ถ้าไม่ใช่โลชั่น ก็น่าจะเป็นโลเถอมุกอะไร แทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่า จากท่อที่มันบุบมาเป็นหลุมเบลเลอร์ พอเอาไฟมาลนไปสักพัก ท่อก็กลับมาเป็นปกติเฉย โอ้โห มือนิ่งโคตรๆน่ะ แผ่นไม้ถูกตัดเป็นเส้นโค้งอย่างงดงาม ถ้าไม่เห็นกับตา นึกว่าใช้เครื่องจักรตัดอัตโนมัติ น่าจะเป็นการทำลวดลายบนแผ่นอลูมิเนียมหรือไม่ก็สแตนเลสนะครับสองอย่างนี้แหละ ไม่ชัวร์ เขาคงเอาเส้นใยนำแสงที่ทำจากพลาสติกนะครับ มาฝังไว้ตามผนังทำเป็นรูปหมู่มวลดวงดาราบนท้องนภายามราตรี ดูแล้วรู้สึกโล่งจัง เหมือนได้โกนเส้นขนในที่ลับเลยครับ หมายถึงขนหน้าอก เร็วมาก เขาหยิบชิ้นส่วนทั้งสองมาพร้อมกันแล้วก็ประกอบกันเลย ไม่มีชะงักเลยแม้แต่น้อย ป๊าดมาเป็นแผงเลย Oh my god what happened เฮ้ยผมถึงกับต้องหยุดคลิปแล้วย้อนกลับไปดูอีกรอบเลยอะพยายามเพ่งจนตาแทบแตกก็ไม่เห็นรอยต่อเลย มีใครดูออกบ้างครับว่าเป็นการผลิตชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์อะไรซี่ไวไปใส่ปั๊มปุ๊บขึ้นมาเป็นรูปทรงปั๊บผมนี่งงเลยครับ คือตบเพื่อให้แป้งมันเละจะได้กินง่ายๆหรือว่ายังไงครับเนี่ยตบเป็นลูกวอลเล่เลย จะเป็นเช่นไรเมื่อเทโลหะหลอมเหลวลงไปในถังที่เต็มไปด้วยลูกออบิส อุ้ยโลหะที่ได้รูปทรงมันคล้ายพวกปะการังเลย ไอ้แพนี้น่านั่งชิบเป๋งดูมันมั่นคงไม่ล่มง่าย เอาไปพัดหางเสือมาใส่ได้ด้วยเล่นได้เหมือนเรือหางยาวเลยและที่สำคัญที่นั่งอย่างสบาย ไปดูการสตาร์ฟเกลียวในแบบชัดๆกันครับถ้าจะเอาชัดกว่านี้ก็ต้องไปดูของจริงแล้วล่ะ มันเป็นจะอันละจะอีนี่เอง น่าจะเป็นการปาดปากท่อโลหะนะครับเพื่อลบเหลี่ยมลบคมที่ขอบพอปาดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน